ถ้าพูดถึงความสำเร็จอันน่าภาคภูมิใจของนักกีฬาจากทีมชาติไทย ในเอเชียนยูธเกมครั้งที่ สาม ที่จัดขึ้นในเมืองมานามาประเทศบาห์เรน เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคมที่ผ่านมาคงต้องพูดถึงผลงานของนักกีฬาเทควันโดที่สามารถคว้าเหรียญทองได้ถึง สอง รายการในประเภทพุมเซ่ ท่ารำ ซึ่งเป็นการแสดงศักยภาพและความสามารถที่น่าประทับใจอย่างยิ่งแต่สิ่งที่หลายคนอาจมองข้ามคือเหรียญทองอีกหนึ่งรายการที่ทีมไทยสามารถคว้าได้จากประเภทฟรีสไตล์เดี่ยวชายที่นายปัณณธร ศิริโสมได้แสดงท่ารำที่ผสมผสานความแข็งแกร่งและความคล่องแคล่วเข้าด้วยกันจาก นอทำให้เขาได้รับรางวัลอันดับหนึ่งอย่างสมศักดิ์ศรี และนี่คือสิ่งที่แสดงให้เห็นว่านักกีฬาไทยไม่เพียงแต่เก่งในเชิงเทคนิคแต่ยังสามารถสร้างความประทับใจและความเหนือชั้นในเวทีระดับทวีปได้เป็นอย่างดี นอกจากนี้ยังมีเหรียญทองที่สองซึ่งมาจากการแข่งขันฟรีสไตล์คู่ผสมระหว่างรินรดาน้ำทองไทยกับศักดิ์วรินทร์โอภาชาติ ทั้งคู่แสดงให้เห็นความประสานงานที่ลงตัวและเต็มไปด้วยความสามารถในการเชื่อมโยงท่วงท่าจนสามารถเอาชนะคู่แข่งและคว้าเหรียญทองไปครองได้อย่างน่าภูมิใจ ในส่วนของเหรียญเงินนั้นเป็นผลมาจากการชนะในประเภทพุมเซ่คู่ผสม ซึ่งได้แก่สุชานันท์อินแจ้งกับนิธิกรยิ้มประเสริฐส่วนเหรียญทองแดงก็เป็นของพงศกรทองดีที่ทำผลงานในประเภทพุมเซ่เดี่ยวชายได้ดีเช่นกัน แต่ความน่าตื่นเต้นยังไม่หมดเมื่อมาถึงการแข่งขันมวยสากลเยาวชนไทย ซึ่งมีโปรแกรมหนึ่งคู่ในรอบแรกในรุ่น หกสิบ กิโลกรัมผลการแข่งขันกลายเป็นเรื่องน่าเสียดายอย่างยิ่งนักชกหนุ่มศิวาชัยนรงค์ซึ่งเป็นนักชกเหรียญทองกีฬาเยาวชนแห่งชาติปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ต้องพบกับซางเชียงกุลจากจีนตลอดทั้งสามยกทั้งคู่ต่างชกกันอย่างสูสีผลัดกันทำคะแนนอย่างเฉียบคมแต่สุดท้ายผลการตัดสินก็ออกมาให้นักชกไทยพ่ายคะแนนไปอย่างน่าเสียดายด้วยคะแนน สองต่อสาม และต้องตกรอบแรกอย่างน่าเสียดาย นี่คือสิ่งที่สะท้อนให้เห็นว่าแม้ความสำเร็จจะเกิดขึ้นมากมายแต่การแข่งขันก็เต็มไปด้วยความท้าทายและความไม่แน่นอนซึ่งหลายคนอาจมองว่าทำไมบางทีนักกีฬาก็ไม่สามารถคว้าชัยชนะได้เสมอไปแต่ก็เป็นสิ่งที่ทำให้เราได้เรียนรู้และเข้าใจว่าความพยายามและความสามารถยังคงเป็นหัวใจสำคัญในการก้าวไปข้างหน้าถ้าคุณเป็นแฟนกีฬาลองคิดดูสิว่าความหวังและความมุ่งมั่นของนักกีฬาไทยในครั้งนี้จะส่งผลต่อจิตใจและแรงบันดาลใจของเรามากแค่ไหนและคุณคิดเห็นอย่างไรกับผลการแข่งครั้งนี้ชอบหรือไม่ชอบอะไรเป็นพิเศษคุยกันได้เลยในคอมเมนต์